สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเช้าวันศุกร์นะครับเดี๋ยวทุกวันนี่แสนดีมาวิ่งทุกวันนะ You jog in a row, right?
Yeah,
How many days?
I don't know.
Three days already.
Hopefully not.
ก็วันสามแบบสามเจ็ดกิโลครึ่งทุกวันสามหนละสามวันสวัสดีครับก็ ก็เลยมาวิ่งสวนลุมอีกวันหนึ่งนะแต่ดีก็มีอะไรกันเนี่ยขยับได้ครับพวกเราก็เริ่มวิ่งนะเตรียมตัวสำหรับกรุงเทพมาราธอนนะ วันที่ยี่สิบพฤศจิกายนครับ ลงได้หลายระยะมีทั้งสิบกิโลยี่สิบกิโลเราขยับเลยฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้ทันนะมีเวลานะโอเควันนี้ก็เช้าวันศุกร์ไปเดี๋ยวเราจะวิ่ง น่าจะสวนลุมรอบหนึ่งแล้วสวนเป็นแต่นี่อยากไปสวนเบญจกิติ ก็จะไปเยี่ยมชมทางเชื่อม มาวันนี้แอดหวังอ่ะเดี๋ยวดูอ่ะแอดหวังไอ้นี้เอามามามา
อ๋อ ครับ
พวกเราเห็นแอดหวังวิ่งเร็วใช่ไหม
อ่าสวัสดีครับ
เห็นไหมแอดหวังอ่ะทักทายแอดหวังหน่อยนี่เขาเรียกมนุษย์เหาะ
นะ สวัสดีครับ หวังครับ
แล้วสังเกตทำไมมนุษย์เหาะลองดูรองเท้านะ แอดหวังก็ใช้รองเท้าแอดด้านะ
ครับผม
รองเท้า แตะ
Oh, you went new shoe today?
เยอะ
ไม่ได้ใส่รองเท้าวิ่งนะใส่รองเท้าแตะ
ครับ ก็วิ่งได้เหมือนกัน
นั่นเป็นเคล็ดลับมั้งวิ่งได้ใช่ไหม
ครับ วิ่งได้เหมือนกันครับ
ก็คือไม่ไม่เจ็บนะ
ครับผม
เออวิ่งเร็วแล้วมีพักเรามีหลายคนมานะคุณแม่แอดหวังสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าสวัสดี
คุณแม่ของแอดหวังนะครับ อ้าวแอดหวังเอาอะไร
ก็ผม ครับ
แล้วก็มีเพื่อนจากญี่ปุ่นเมื่อวานเนี่ยถ้าใครดูนะ
ครับ
นี่ทำงานอยู่ญี่ปุ่นแต่ว่ากลับมาเยี่ยมเมืองไทยสองอาทิตย์นะ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วก็มีน้องแอนใช่ไหม
ครับ น้องแอนนะครับ
แอนก็ตามมาวิ่ง
ผมสนับสนุนจอดนะ
ขอบคุณนะครับไปเกียรติครับเอาทีนี้ก็แล้วก็น้องแสนดีครับ
ครับ แล้วก็น้องแสนดีของเรา
อ๋อสันดีอยู่นี่เอา
สวัสดีครับ
อันนี้โอเคไหม ready ป่ะ let's go.
น้องสันดีขอถ่ายรูปรูป